ที่ผมชอบก็คือมันกระทัดรัดใช้งานง่าย แล้วก็ภาพคือมันคมชัดอะครับ
คิดว่าจะซื้อทีวีในห้องแล้วแบบเปิดหนังดูอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ไม่แพงแล้วก็จอใหญ่ใช่ทุกอย่างสะดวกสบายด้วยกันถือรีโมทเพียงอันเดียว
อืม อืม อืมอืมนี้
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมนัท AUDIOCITY ครับ
สวัสดีครับผมป้าย AUDIOCITY ครับผม
วันนี้เราก็มีเป็นสินค้าตัวหนึ่งจริงๆอาจจะแปลกตาสำหรับช่องเราซะหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่เคยรีวิวประเภทโปรเจคเตอร์
ใช่
ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์แบบพกพา
อืม
จากแบรนด์ Wanbo
ชื่อรุ่นอะไรครับอันนี้
ตัวนี้จะเป็นรุ่น T6 Max ครับ
ตัวนี้เป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi ด้วยนะ
ใช่ครับจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ
อืม
Xiaomi
ครับผม
พูดง่ายๆว่าแบรนด์ลูกนั่นแหละ
แต่บอกเลยว่าก่อนที่เราจะมารีวิวเราก็ได้ทำการ test ไปแล้วล่ะคือทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้
ใช่ ครับตัวนี้ก็ถือว่าจริงๆเป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะก็คือ
เพราะว่ามันจะมีรุ่นกลางกับรุ่นเล็กด้วย
อ่าใช่ใช่ก็คือตัวนี้ให้ภาพที่มีความคมชัดสูงเลย
ครับผม อืมคือชัดมากเลยแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ลูกเล่นเนี่ยเยอะ
อืม
มากกว่าเจ้าตัวซีรีส์เล็กๆก็มีระบบ Android นะครับที่อยู่ข้างในนี้ด้วย
ใช่ครับ ถูกต้องก็เป็นระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ อยู่ข้างใน
อืม เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะครับ
ครับผม ก็สำหรับสเปคคร่าวๆตัวนี้ครับ
อืม
ความละเอียดภาพของเขาเนี่ยจะให้สูงถึง Full เอช ดี เลยก็หนึ่งพันแปดสิบ
ครับผม
พี เอช
อืม
ดี อาร์ เท็น plus
ตัวอื่นน่ะผมว่ามันยังไม่ค่อยแบบ หนึ่งพันแปดสิบ เท่าไหร่แต่ว่าตัวเนี้ยอันเนี้ยชัดแล้วก็ราคาเนี่ยคือเอื้อมถึงได้แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็ระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นลำโพง
อืม อืม ครับ อืม
คือฟังได้เลยไม่ต้องต่อลำโพงก็ได้นะครับหรือว่าใครเนี่ยมีลำโพงบลูทูธอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็สามารถไปจับกับลำโพงบลูทูธได้เลยโดยไม่ต้องต่อสายก็ได้
อืม อืม ถูกต้องครับก็คือการเชื่อมต่อเนี่ยเขารองรับทั้ง
ครับผม
Wifi ในตัวแล้วก็เป็น
อืม
Bluetooth Bluetooth เนี่ยถ้ามีอุปกรณ์เสริม อย่างเช่นลำโพง Bluetooth อย่างที่เราเรา
ครับ
test กันไปแล้วอ่าโอเค
ใช่เราเคย test หนึ่งหนึ่งศูนย์เชื่อมกับตัวนี้ครับผม
ใช่ ใช่ใช่ก็พอเชื่อมต่อกันแล้วเนี่ยเสียงก็จะไปออกที่ลำโพงที่เราต่อเลย
ใช่โดยไม่ต้องผ่านสายก็คือ
ครับ
สะดวกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมสะดวกสบายกว่านั้นก็คือเราไม่ต้องมานั่งกดที่ตรงนี้เลยแล้วก็กดผ่านรีโมทได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ครับ
ใช่ก็คือรีโมทใน
คือ
control ทั้งหมดของเจ้าตัวนี้
ใช่ครับ มันจะเป็นการควบคุมด้วยรีโมท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยปรับแต่งการโฟกัส
ครับ
เลือกเมนูอะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้งค่าต่างๆ ได้ที่รีโมทตัวนี้เลย แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยคือเขาทำมาแบบกระทัดรัดพกพาง่าย
อืม ถูกครับ ตามสไตล์ Xiaomi เลยนะ
ใช่สายนี่ก็คือแบบเป็นสายหนังนะครับ
ใช่แบบ มินิมอล
วัสดุดีเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านข้างเนี่ยจะมีหมุดโลหะด้วย พกพาสะดวก ขนาดเล็กไม่เกะกะ คือเวลาเราไปตั้งในพื้นที่ที่มันจำกัดเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องตั้งเฉียงบ้างอะไรบ้าง
ตั้งอย่างนี้
อ่า แล้วก็ก็ฉายเข้าไป
อืม
อันนี้เขาก็มีแบบฟังก์ชันที่เขาเป็น Electronic Keystone Correction
ครับผม
ก็คือมันจะช่วยปรับมุมภาพองศาภาพ
อืม
ดึงให้เข้ากับจอที่เราตั้งได้เวลาเราตั้งเฉียงๆนะครับ
ใช่หรือว่าจะ ปรับเป็น automatic ก็ได้
ใช่ถูก
คือเขาจะอัตโนมัติให้เอง
อ่าใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องต้องปรับเองก็ได้ครับผม
ต้องครับ
คือใครใช้ไม่เป็นเนี่ยก็คือใช้ได้เลยนะตามตัวนี้
ใช่ใช้งานง่ายด้วย
อืมคือถูกกว่าทีวีอ่ะแต่ว่าได้จอใหญ่เท่าทีวีแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งที่ว่าเวลาเราเปิดไฟมันจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืมใช่ใช่
ใช่
อ๋อก็ต้องมืดๆหน่อย
ใช่เหมือนเหมือนโรงหนังได้เลยนะอันนี้
ก็สำหรับอื่นๆก็คือระบบความร้อนเนี่ยเขาจะมีพัดลมสองตัวนะครับระบายความร้อนออกมาจากด้านหน้าตรงตรงช่องเนี้ย
อืมแล้วระบายได้ดีด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานผมก็ลองเปิดทิ้งไว้ครับเป็นสองชั่วโมงกว่าได้มั้งก็ยังไม่ตัดนะครับแต่ว่าเราเราเราเปิดในห้องแอร์แต่ว่าเราไม่เคยลองห้องพัดลมเหมือนกันนะ
อืม ครับ แต่มันก็จะมีเสียงดังออกมานิดนึง
ใช่เพราะมันเป็นเสียงพัดลมมันก็มันมันปกติที่ที่จะดัง
ครับเป็นเสียงพัดลมใช่ใช่ สำหรับในส่วนของด้านหลังก็จะมี input รองรับต่างๆตรงนี้ด้านบน
นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง
อ่าแล้วก็ในส่วนของลำโพงเนี่ยออกจากด้านหลังเลยเป็นลำโพงห้าวัตต์สองตัวครับ
อืม อืม
อืม
ลำโพงนี่เขาก็ทำได้ดีด้วยนะไม่ใช่แบบว่าแบบกองแก๊งอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่มันเขาทำได้ดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะข้างบนก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับตรงนี้
อืม
เลนส์ของเขานะครับ
ตัวเลนส์ด้านหน้าเนี่ยเป็นเลนส์แบบแก้วใสใช้หลอด แอล อี ดี ครับให้ความสว่างเนี่ยถึง
นะครับ
ห้าร้อยห้าสิบ ANSI Lumens ครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูฟังก์ชันข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะฉายขึ้นที่กำแพงให้ดูแล้วก็อธิบายว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ครับ มาดูด้านหลังของ Wanbo T6 Max ครับ ก็ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อต่างๆ โดยจะมีช่อง USB ให้เราถึง สอง ช่องเลย อันนี้ก็รองรับการเล่นไฟล์ต่างๆ ผ่านแฟลชไดรฟ์ได้ หรือจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเอามาเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีช่องหูฟังรองรับ หนึ่ง ช่องครับ แล้วก็เป็นช่อง AV อีก หนึ่ง ช่อง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่อง HDMI ครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็นพวก Game Console ก็ได้ คือตรงนี้สามารถนำมาเชื่อมต่อแล้วก็ฉายขึ้นจอได้เลยครับ ด้านล่างตัวเครื่องครับจะมี หนึ่ง ช่อง หนึ่ง รูให้เราตรงนี้ ก็ใช้สำหรับติดตั้งกับขาตั้งต่างๆ ก็ได้นะครับ ก็ทำให้สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นช่องสำหรับเสียบปลั๊กไฟ ก็มาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยครับ ตัวเครื่องเขาต้องใช้ไฟตลอดเวลานะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เปิดเครื่องใช้งานเรียบร้อยแล้ววิธีใช้งานของเขาเนี่ยก็ง่ายๆเลย เพราะว่าเขาเสียบแค่ปลั๊กไฟที่ด้านหลังเข้าไปก็เปิดใช้งานได้เลย ตอนนี้ผมก็ฉายเข้ากำแพงเป็นตัวอย่างให้ดูเบื้องต้นครับสำหรับคนที่ซื้อไปใช้งานเนี่ยก็อาจจะไปฉายกับจอสกรีนก็ได้ หรือว่าจะเป็นกำแพงแบบนี้ก็ได้ครับในส่วนของเมนูต่างๆ ของตัวเครื่องเนี่ยของเขาจะเป็น Android เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะครับคือจะมีแรมสองจิกแล้วก็จะมีหน่วยความจำเนี่ยหรือ ROM สิบหกจิกครับเหมือนกับเราก็ใช้รีโมทนะครับเพื่อทำการควบคุมเลือกเมนูต่างๆได้เลย ขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเรานำมาตั้งครับเราก็ปรับโฟกัสของเขาก่อนแบบนี้นะครับให้เขาปรับให้ได้ภาพที่ชัดที่สุดโอเคพอเราโอเคกับภาพแล้วเราก็ลองใช้งานได้เลย ก็จะมีแอปต่างๆครับขึ้นให้เรา เลือกเล่นจากตรงนี้ได้เลย คือในตัวเขาเนี่ยมี Wifi built-in อยู่แล้วด้วย จะดู Netflix ดู Youtube หรือเล่นไฟล์วิดีโอต่างๆเนี่ยได้เลย เหมือนกับกล่อง Android ที วี ทั่วไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปชมเมนูการตั้งค่าของเขาดูครับว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ครับ พอกดรูปฟันเฟืองที่เป็นตัวเลือกการตั้งค่าเนี่ยหน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมาเลยครับ เป็นการตั้งค่าทั่วไป อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตก็จะเป็น Wifi ครับ สามารถทำการเชื่อมต่อ Wifi ที่เรามีอยู่ที่บ้านได้เลย ถัดมาก็จะเป็นเมนูบัญชีและการลงชื่อเข้าใช้ครับ ก็ถ้าเกิดมีบัญชี Google ก็ล็อกอินเข้ามาตรงนี้ได้เลย มีการตั้งค่ารีโมทและอุปกรณ์เสริมครับ พอกดเข้าไปมันจะเป็นสัญลักษณ์บลูทูธอันนี้ถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นลำโพงบลูทูธนะครับ มาจับคู่กับตัว T6 Max ตัวเนี้ยอ่าก็เขาก็จะเล่นเสียงไปที่ลำโพงบลูทูธที่เรามีเลย ก็คือจับคู่กันก่อนนะครับ แล้วก็หลักๆครับจะมีเรื่องของการเลือกซอสกดเข้าไปครับ อันนี้ถ้าเกิดมี HDMI มาเชื่อมต่อหรือเป็น AV มาเชื่อมต่อเนี่ยเราก็เลือก source input ของเราได้จากเมนูตรงนี้เลยครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูภาษาครับ เข้าไปตั้งค่าภาษาก็ได้ แล้วถัดไปครับก็จะเป็นเมนู Projector Mode ไว้ปรับมุมภาพนี่ครับคือ Projector Mode เนี่ยไว้ปรับการตั้งค่าตามที่เราติดตั้ง จะแบบบางทีเราติดกับหัวอ่าเราก็เลือกใช้ได้ครับ อันนี้มันก็จะเป็นการสะท้อนโอเคครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ Projector Mode ส่วน Keystone Automatic ก็จะเป็นการจัดเฟรมภาพแบบ auto ครับซึ่งเราก็จะสามารถตั้งค่าองศาของมุมภาพตามที่เราต้องการได้ด้วย เป็นการตั้งค่าการบิดเบี้ยวของจอภาพครับ บางสถานการณ์เนี่ยที่เราอาจจะอยู่ในพื้นที่จำกัด แล้วเราต้องเอียงตัวโปรเจคเตอร์เข้ากำแพงหรือว่าเข้าจอสกรีนเนี่ยเราก็มาปรับให้มันตรงกับจอสกรีนที่เราต้องการได้ครับ แต่ก็แนะนำเป็น auto ไปเลยนะครับดีกว่า แล้วก็จะมีการซูมครับ อันนี้ก็ซูมเข้าซูมออกเป็นขนาดของจอภาพได้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ครับจะเป็นอัตราส่วนของภาพครับ ก็มี auto สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้าอ่าก็เลือกปรับได้เลย นี่ผมก็ตั้งเป็น auto ไว้ครับ ในส่วนของเสียงนี่กดเข้าไป อันนี้จะมีแค่เป็น volume control เฉยๆครับ จริงๆไม่ต้องเข้ามาหน้านี้ก็ได้นะครับ ควบคุมที่รีโมทก็ได้ในการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆ วันที่และเวลาทั่วไปที่เก็บข้อมูล reset การอัปเดต ค่ากำหนดอุปกรณ์แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องครับ
โอเคครับผมก็ชมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วคุณนัทคุณนัทคิดว่าไงเจ้าตัวนี้
คือมันเป็นตัวที่สะดวกสบาย
อืม
ที่ผมชอบก็คือมันกระทัดรัดใช้งานง่าย แล้วก็ภาพคือมันคมชัดอะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ถือว่าทำได้ดีเลยครับ
คิดว่าจะซื้อทีวีในห้องแล้วแบบเปิดหนังดูอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ไม่แพงแล้วก็จอใหญ่ใช่
อืม
ทุกอย่างสะดวกสบายด้วยกันถือรีโมทเพียงอันเดียว
อืมอืมมี
แล้วถ้าเขาอยากสนใจที่จะซื้อตัวนี้นะครับ คุณนัท
สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยครับ จะขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอตอนนี้แล้วครับ
ครับผม
หรือเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนครับที่เว็บไซต์ของเรา
อืม หรือไปดูภาพ
Audio City
สามร้อยหกสิบ ก็ได้เราถ่ายไว้ให้ดูอยู่นะครับผม
ใช่ครับ ครับเว็บไซต์ audiocity dot co dot th ครับ
ครับผมหรือว่าใครอยากจะลองตัวจริงนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ที่สายไหมแปดสิบห้านะครับ อีกสาขาหนึ่งก็ ซี ดี ซี เลียบด่วนรามอินทรานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โทรมาเช็คของก่อนนะครับว่ามีของอยู่ที่นี่หรือที่สายไหมหรือที่
อืม
ซี ดี ซี หรือเปล่านะครับผมอ่าและถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ